ความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในปีข้างหน้าก็คือการกลายพันธุ์ เรากลัวลูกค้ากลายพันธุ์ คือลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้าอย่างเดียว เริ่มกลายพันธุ์เป็นผู้ผลิตด้วย เราเรียกคำศัพท์นี้ว่า prosumer ผลิตแล้วก็บริโภค ตกลงคนที่เราเคยเห็นเป็นลูกค้ากลายเป็นคู่แข่งเราซะอย่างนั้นน่ะ ลูกค้าบางคนกลายพันธุ์จากเดิมเป็นลูกค้าเฉยๆ กลายเป็น bosumer เป็นผู้บริโภคที่ทำตัวเป็นเจ้านายตลอดเวลา ทำให้นักการตลาดปวดหัวมากขึ้น เพราะกระเป๋าเขาฟีบลง เขาก็เลยอยากได้อะไรมากขึ้น เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น ดังนั้นความน่ากลัวของปีที่จะถึงนี้นะครับ และเป็นความท้าทายทางการตลาดอย่างยิ่งคือ ลูกค้ากลายพันธุ์เป็นผู้ผลิตแข่งกับเรา ลูกค้ากลายพันธุ์เป็นหัวหน้างานเรา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ผมเรียกว่าสึนามิครับ คือมันเข้ามาปั๊บเนี่ยทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องบอกว่าเราช็อก เพราะสิ่งที่เราเคยใช้แล้วมันได้ผล มันกลับไม่ได้ผล บางเรื่องที่ใช้แล้วไม่ได้ผล มันกลับได้ผล คนทำธุรกิจท่องเที่ยว คำถามคือทำธุรกิจต่อยังไง จะเอาไปขายใคร สมัยก่อนเนี่ยบอกว่าจะต้องโตอย่างเดียว จึงจะสามารถทำธุรกิจต่อไปได้ วันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายคนบอกว่าขอหยุดก่อนจำศีล ลดต้นทุน ยังไม่ต้องโตมากก็ได้ หรือบางทีโตน้อยลงเลยก็ได้ แต่เขาอยู่ได้ คนที่พยายามวิ่งจะโตขายใครไม่ได้ สุดท้ายเงินหมดสายป่านขาดแล้วตายเลย คำถามคือเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่อยู่ในตำรามาก่อนเลย เราช็อกนะครับ ในเรื่องของการทำการตลาดในช่วงที่ผ่านมา กระแสที่น่ากลัวนี้นะครับ ทำให้เกิดประเด็นเรื่องของเทรนด์การตลาดใหม่ อยู่ด้วยกันสามมุม วันนี้เนี่ยเราต้องทำการตลาดแคบ เจาะกลุ่มลูกค้าเฉพาะ เฉพาะคนชอบสุขภาพไม่พอ ต้องเป็นคนชอบสุขภาพที่เป็นแม่ลูกอ่อน คนชอบสุขภาพที่เป็นผู้สูงวัย เริ่มติดเตียง คนแต่ละกลุ่มที่ชอบสุขภาพมีความต้องการเฉพาะไม่เหมือนกัน ถ้ายิ่งจับกว้างเท่าไหร่ ท่านยิ่งเจอลูกค้าที่รู้สึกว่าท่านไม่เชี่ยวชาญมากเท่านั้น แล้วคู่แข่งก็จะเพียบไปหมดเลย วันนี้ลูกค้ามีอำนาจต่อรองสูงขึ้นมาก หาข้อมูลง่ายขึ้นมาก การจับลูกค้าเฉพาะแล้วเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้งมากขึ้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นจับตลาดกว้างอย่างเดิมไม่ได้นะครับ ต้องจับตลาดแคบลง สอง คือวันนี้เนี่ยเราไม่เคยมองเห็นเลยว่าทางออกอยู่ตรงไหน แสงสว่างปลายอุโมงค์คืออะไร ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเราไม่รู้อนาคตเราจึงทำการตลาดระยะยาวไม่ได้ เพราะว่าถ้าลงทุนไปมากๆแล้วท้ายที่สุดเนี่ยเราอาจจะไปผิดทางก็ได้ นั้นคำแนะนำคือจับเทรนด์เลยนะครับทำระยะสั้นก่อน เอาเงินสดเข้ามาหล่อเลี้ยงองค์กรก่อน รอให้เห็นภาพชัดกว่านี้ ค่อยวางแผนระยะยาวอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นใครที่เคยคิดว่าการวางแผนการตลาดต้องมองยาวๆ วันนี้ต้องยอมหันกลับมามองสั้น ไม่งั้นเราอยู่ต่อไม่ได้ อะไรมีเทรนด์อะไรขึ้นมาหยิบเทรนด์เอามาเล่นก่อนเลยนะครับอย่ากลัวใช้เลยผิดไม่เป็นไรตอนนี้คนยอมยกโทษให้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอันที่สามคือสมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่าทำการตลาดลึกซึ้งรู้จักลูกค้าเข้าใจลูกค้าเข้าใจ insight ลูกค้าวันนี้เราบอกไม่พอนะครับต้องลึกซึ้งมากๆดูแลลูกค้าไม่พอต้องดูแลสังคมไปด้วยวันนี้ทุกคนมีปัญหาหมดสังคมเรามีปัญหานักการตลาดต้องใช้โอกาสของการสร้างความสุขที่เป็นความเชี่ยวชาญส่วนตัวในการสร้างความสุขให้กับลูกค้าและเผื่อแผ่ไปให้สังคมด้วยเมื่อเราเป็นคนดีเพียงพอจะเป็นเกราะคุ้มกันเราให้เราทำธุรกิจได้ยาวๆ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องบอกกับทุกท่านก็คือว่าในอดีตนั้นเนี่ยเราได้รับของขวัญชิ้นพิเศษมากนะครับก็คือเศรษฐกิจธุรกิจที่สวยงามนักท่องเที่ยวมาเต็มเมืองไปหมดนะครับให้มองสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นของขวัญจริงๆคือได้มาแล้วแล้วมันก็จบไป ท่านต้องกลับมาอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงถอยหลังให้เป็นจับลูกค้าในประเทศให้ได้ทำให้ไม่ต้องใหญ่โตแต่สร้างความสุขให้กับลูกค้ากลุ่มเฉพาะให้มากขึ้นให้ได้นะครับเลี้ยงบริษัทให้พออยู่ได้มากขึ้นในช่วงที่จะถึงนี้ให้มองเสียว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เป็นของขวัญต้องทำใจและอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจทุกท่านว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมืองไทยลูกค้ายังมหาศาลนะครับหลายสิบล้านคนและมากกว่านั้นเนี่ยทุกคนก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและทรัพยากรเราก็มีมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังอยู่ได้ธุรกิจยังไปต่อได้อาจจะไม่รุ่งเรืองเจริญเติบโตมหาศาลแต่ว่าเราจะอยู่ได้อย่างพอดีพอกินแล้วก็มีความสุขครับ